คิดฮอดสาวหมวยอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามสาวหมวย channel นะคะ กดแชร์ด้วยนะ
บอกพี่น้องแน่
พี่น้องเอ้ยมากินตำบักหุ่งเด้อ
คนนี้แพ้กำลังตำบักสม
กินแซ่บ
หอมปลาแดกนะ
ห่วยห่วย
ปลาแดกเอาพริก
ทำไมอีพาถาดหนึงนะนัด
มาถามมาใส่บักสม
ไปถนาแก้ดอกพาถาดหนึงมาคุยเลยเขาว่าแซ่บๆพาถาดทั้งเทิงอ่ะ
พัดตาดหน่อยเด้อพัดตาด
ที่มันซ่อนกันอยู่อะนัด
ไปเฮ็ดหยังอ่ะ
โอ้เป็นตาแซ่บอย่างนี้ไป
แซ่บคัก
หอมเจีย งับ
ใส่น้ำตาลไปเอาซิมเบิ้ง
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ค่ะ
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว กินตำบักสมเด้
โอ้ขวดโคกเลย
เอาล่ะไปไปหาแม่
คนๆเลยนะคะ แซ่บๆเด้อ
เดี๋ยวพี่น้องมันกินตำสมนั่นแหละ
เด้อพี่น้องเอ้ยกินตำบักจุ่มผัดหมี่ถาดบักไง หากินน้ำกัน
ผัดหลังบัวมาให้
เอาน้ำ
พี่น้องเด้อกินดังทุ่งเด้อ
แซ่บแซ่บมัน มึงลองเพลงเลย
แซ่บเลยบ่แม่นแหละแซ่บ
เป็นเรื่องจัดจานใช่ไหม ไปเร็ว
จบแล้วแม่
มาทำงานกัน
มาก็เต้นพี่น้องเบิ่งเด้อ
พี่น้อง
แซ่บบ่แซ่บเด้อ
กระเด้งน้ำแด
แซ่บอยู่
งัดทั้งงัดทั้งงัด ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดอ้าว
จ้า กินตำบักหุ่งเด้อจ้า
ไม่ไหว ไม่ได้ดอกขอแจ้งครับ ฉันรอ ไปเต้นหลังกระต้านะไปน่ะเร็ว
กินนั่นแหละ
เดี๋ยวนี้ไผไป
เต้นแม่
โอ้
เต้นหลังนี้ไผไป
แซ่บอีหลีเด้อ
แจมโป้ แจมโป้
มากินน้ำกันเด้อครับ
เทมโป้เลยติ สดใจกันทั้งหมด
โอ้ยมีแห้งอยู่
หัวแป้งเลยว่าหั่นน่ะ เอาแมงวันมาน้ำใจน่ะ
เย็นแล้ว มันปาก
เบิ้ง
กินมา
เจ๊ให้เบิ้ง
มากินมาแม่ป้อน
เอาต้องพอ
น้ำไหลออกก็
ตัวเด้อ มาต้องพอ มาทางไปความหมวยนะมา
น้ำเขียว
เต้นให้เบิ่งกันนะมาเอา
จ้าขอบคุณจ้า
มาเต้นนี่ มาขอบคุณพี่
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าโอ้ขอบคุณตำบักหุ่งความลูกขอบคุณ
น้องขอบคุณพี่ มาเร็ว ตึงงัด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 เบิ่งดู
เอาจากออกแน่
เอาสากออกนะ
เอาสั่งว่าสิได้งัดทั้งงัด
เอาเต้นมาเอาเต้นเอาเต้น
เอา
เอาเต้น
คิดไปเต้นห่างใส
เต้นนั่นละเต้นนั่นละเต้นนั่นแล้ว
เอาเต้นนี่ละเต้นเลย เต้นให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
คุณไปเต้นหากล่อง
หัดตั้งอันเดียว
แฮปปี้ จบไม่ได้ไพ่แซ่บเรื่อง
มาแปลตัวมาเต้น
ต่างแล้วใส่
ปล่อยมาเต้นนั่นไม่ หมูปลามาให้มันปลามาตุ่ม
เอาแม่ก่อน
เอาคุยกันคนที่เต้นทางงานเดี๋ยวเอาโคออกโคออกแม่บอก
เอา
ขอบคุณจ้า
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 เอาเต้นพร้อมเอา
คุณแรกค่ะ
โอ้ยเขา
กินข้าวไม่แย่เลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยติดเพื่อพี่เพื่อน้อง อร่อย
กินเขาไว้
ได้ตั้งดีสลับก็
หาอยู่
บักเขือแห้งเลย
นั่ง
จ้ะ
คือแบบเนี้ยนั่งแบบเนี้ย
เอาทีนี้สมีเด่นว่าเขียนนี้
เดี๋ยวมัดกันนะ นั่นน่ะ
บ้างแม่นั่งดื้อ
นั่งอยู่
นั่งดี
แม่นางเชื่อนางดีแล้ว
ให้แบบเนี้ย
เร็ว มาเต้นพี่น้องเบิ่งได้เร็ว
กินเขาดูกินเขาก็
ไอ้เมียเตี๋ย ตอนแม่ไปอยู่คือเต้นดีจ้ะ
เต้นเบิ่งแน่ เต้นให้พ่อเหมือนง่ายเด้อ
กล่าวว่าบ่ม่วนเนาะครับผม แม่อยู่เป็นจังซี่เนาะ
มันเป็นแค่
ตำหุ้งอีกเนี่ย
มาเลย มาลงมานั่งที่สิยังไปนั่งพุ่นเลย
มันซื้อกินด้วย
แม่อยู่ยากกว่าเนาะ
อีตู่เนอะแบบแต่คุณสบายสบาย
บ่แต่อยู่ฟังบ่ซื่อๆบ่มีแม่นี่
ลองเป็นแบบ
บอกเรื่องก็เรื่อง บอกแจ้งก็แจ้งจ้ะ คุณแรก มาเลยมานั่งค่ะคุณแรกมา ต้องเขามีแล้วก็ง่ายๆพี่น้องเอ้ย เป็น FC มากินน้ำแน่ยังไง
มาเด้อมากินเขาก็ต้องสุก
<laughs>
แป๊บเดียว
กับผสมซีซับ มาดังจังต้องมาว่า นะ เร็ว นี่ จริงๆเอาเร็วเอา ร้องเพลงให้ร้องเพลงให้ FC เบิ่ง
แล้วก็ลองเพลงหน่อยนะ
ร้องเพลงไว้จังหน่อยน่ะเขินอยู่ดิน่ะ เขินอยู่ดิน่ะหั่นน่ะ FC เขาเบิ่งอยู่น่ะ FC น้องแหล่ติ FC น้องแหล่เบิ่งอยู่น่ะ แหล่ แหล่อายแล้วแหล่
เอาออกเลย
อุ้ยเต้นเห็นด้วยนะ
เต้นเอาเต้นเต้นโซกล้องเลยเหรอ
ไปเต้น นั่นน่ะไข่ปลา ว่าตัวที่เต้นก่อน
ผัดหมี่แดงใส่เย็นตาโฟดีกว่าไหม ผัดหมี่แดง
ไม่ใช่ปลา
นี่นั่นน่ะ ไว้แม่ตัวที่เต้นก่อนว่าเต้นก่อนมัน
เนี่ยใส่ปลา
เต้นก่อน มาเอาไข่ปลาน้ำยาเต้น
ก่อนถ้ามันเต้นไม่ได้ดอก
ตั้งงะตั้งงะตั้งงะ
เอาผมมา
มาตั้งงานก่อน
มาเนื้อเจ้าวิ่งไปแบบนี้ ลบแล้ว
เฮ็ดดี
ลบแล้ว
อันนั้นไข่ปลาไปนะ
ถ้าเหยียบ
ไข่ปลานะ
วงแตกนะ
ไข่ปลาอีก
กิน
เฮ็ดงานทางงานความกินไข่ปลาหันหน้าไปให้พี่น้องเขาเบิ่งเอาเฮ็ดงานให้นะเจ้าความ
กิน
งานทางงานเอาเฮ็ดแขนศอก
มันแนวแบบ
เรื่องแม่
มันแม่นอาศัยแม่เขา
ใส่แม่แล้วมึงอะไร ก็เมื่อวานน่ะ
เป็นแบบแบบว่าเมื่อวานพ่อแม่ฟังอยู่
ฟ้าคือฝนมากระโตะมากระโตะสิ
มันรู้จักแต่มันกระตัวมันกิน
เวลาพูดตั้งงานตั้งงานเสียจะไม่ไหนฮะตั้งงานบอก
โอ้ยอย่าเสร็จเลยอย่ามาบายไล่เหาะ
ว่าจอยเป็นไงเลยว่ะ คนน้อยไม่จอยเลย
บังบังบังอ่ะ
เออโคน เต้นพ่อแม่บักล่ะโซกินแล้ว
โอ้เต้นให้เพิ่นเบิ่งแหน่เปีย
เต้นทางนั้นมันสิไป
เขาดู
อย่ามาเต้นทางเพีย พี่น้องเพิ่นบ่เห็นน้ำน่ะ
สิสำเร็จบ่เนาะ
เดี๋ยว
พี่น้องเพิ่นว่าเบิ่งสิสำเร็จบ่เนาะ
ผมกินน้ำก่อน
โอ้ เอาพี่น้องรอต่อไป
ผมกินน้ำก่อน
ผมกินน้ำก่อนมานะ รอต่อไป
ยังไงวะ
ปลามาได้ใส่กับปลา
ป่าไม่โอ้ยอีนั่นนั่น ลูกไม่ใหญ่งบหลานไม่งบมันเอามาเอาบักม่วงเมื่อวานน่ะเขาเอามาเอาบักม่วง วันนี้
เอาไปถ้าเป็นน้องอยู่ใกล้พระเจ้าไปเก็บเอาไว้แล้ว
ลูกกูยังมันเก็บบักหอยเป็นแบบเตี้ยด้วยไหม เดือด
ท้ายมันล้วงมันนี่ บอกไว้ซึบลืบลืบเอาไป
น้ำฟังมันเด็ด
ไปแล้วไปไปสิไปเบิ่งไปเอา
พี่น้องใครได้เบิ่งไปเนาะ
ไปเดี๋ยวไปว่า
ใกล้แล้ว ถ้าวัดยาว
จริง จริง
ทางเถอะ ทางเถอะ
ก็ไปใต้เอ้ยเต้นน้ำแม่
ทางนี้เพิ่นจะเห็นน้ำ โอ้กูว่าไปสองห้องดอก
ไม่ใช่ใกล้อยู่ไสแล้วน่ะ
ใครเนาะ
มาใช่ไหมครับ
พี่น้าไปกินชาบูแล้วมาเต้นกัน มากินข้าวเด้อพี่น้อง
ว้าวเลยน้ำ
ส้มตำ มีถาดหนึ่ง
ไปเก็บบักลำไยน้ำดอกลูกป่าเนี่ย
เบิดจนได้แล้วว่ามีถาดหนึ่ง
เก็บคือเก่า ไปเก็บคือเก่า
เรื่องหาลุงเด้อ
ไปเก็บ
เก็บกับไปไป
เก็บคือเก่า เก็บคือเก่าเก็บคือเก่า
มึงสิพากันเรื่องนี้จากบักแลเด้อวันนี้นะ
เลน้ำแล้ว
พี่พาไปซื้อฟัง
บ๊ายบายกันค่ะบ๊ายบายค่ะเจ็บปากเจ็บปากบ๊ายบายเห็นเลย channel เห็นเลย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามสาวหมวย channel นะคะบ๊ายบายวันนี้พามากินข้าวจะซื้อจ้าจริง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 เต้นจริงจริง
เฮ็ดดีๆโอ้มึง
บ๊ายบายค่ะไปแล้ว เอาไปส่งจูบไปใกล้แล้ว ไปแล้ว
ไปส่งไหมส่งไหม
ส่งไหมแล้ว
มาเปีย
ไปแล้ว
บ๊ายบายพร้อมบ๊ายบายพร้อม
บายบาย
เออจูบพร้อมจูบพร้อม
ไม่กินลูก
เดี๋ยวไปทีมแล้วงาตังงางาตังงาตังงาตังงางาตัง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 งา สร้างเจ้าเบื้องลงทางเดินทาง บายบาย